สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วเนาะค่ะ กับแม่สายชอบปลูกค่ะ มื้อนี้แม่สายก็สิมาปลูกผักชีใส่เข่งค่ะ แม่สายก็สิมาเตรียมอุปกรณ์ก่อน อุปกรณ์ที่แม่สายสิใช้ก็สิมีกระสอบใบหนึ่ง แล้วก็สิมีเข่งใบหนึ่ง ขั้นตอนแรกแม่สายก็ตัดกระสอบก่อนค่ะ กระสอบแม่สายก็ใช้กรรไกรตัดสามด้าน เพื่อว่าเวลารดน้ำก็สิให้น้ำเพิ่นระบายออกเนาะค่ะ แม่สายก็ตัดกระสอบเรียบร้อยแล้ว ทีนี้แม่สายก็กลับด้านกระสอบออกก่อนค่ะ กระสอบเพิ่นก็ยาวยาว พับกระสอบลงครึ่งกระสอบ แล้วก็เอากระสอบใส่ในเข่งเลยค่ะ ก่อนสิปลูกก็จัดกระสอบก่อน กระสอบเพิ่นก็ยาวก็ต้องพับปากกระสอบลงก่อน จัดระเบียบเพิ่นเนาะค่ะ ให้ปากกระสอบเพิ่นอยู่เสมอเข่ง แม่สายก็เตรียมกระสอบเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้ก็ขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนแรกแม่สายก็ใส่กาบบักพร้าวสับรองก้นกระสอบ กาบบักพร้าวสับที่แม่สายใช้แม่สายก็บ่ได้แช่น้ำ แม่สายก็เอามาใส่รองก้นกระสอบเลยค่ะ แม่สายก็ใส่กาบบักพร้าวสับรองก้นกระสอบเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็ขั้นตอนต่อไปค่ะ แม่สายก็สิใส่ดินพร้อมปลูก ดินพร้อมปลูกแม่สายก็เททับกาบบักพร้าวสับเลยค่ะ ใส่ดินพร้อมปลูกเกือบเต็มกระสอบเลยค่ะ เทดินพร้อมปลูกใส่เกือบเบิดถุงเลยค่ะ ดินพร้อมปลูกที่แม่สายใช้มื้อนี้ก็เป็นดินใบก้ามปู ทีนี้ก็เกลี่ยๆดินให้เพิ่นเสมอกันเนาะค่ะ แม่สายก็ใส่ดินพร้อมปลูกเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปแม่สายก็สิหว่านเม็ดผักชีเลยค่ะ เม็ดผักชีก็เหลือจากที่แม่สายหว่านรอบที่แล้วค่ะ แม่สายหว่านเม็ดผักชีแม่สายก็บ่ได้แช่น้ำก่อน แม่สายก็เอามาหว่านลงดินเลย ก็บ่ได้ใส่หลายค่ะ เม็ดผักชีเพิ่นก็ยังเหลืออีก แม่สายก็เก็บไว้ปลูกอีกรอบต่อไปเนาะค่ะ ทีนี้ก็ขั้นตอนต่อไปค่ะ แม่สายก็สิใส่แกลบโรยทับเม็ดผักชีไว้ค่ะ ใส่แกลบโรยทับให้เต็มเลย โรยแกลบใส่ให้ทั่วกระสอบเลย แม่สายก็ใส่แกลบโรยทับเม็ดผักชีเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปแม่สายก็สิรดน้ำเพิ่นค่ะ น้ำก็รดให้ชุ่มเลย น้ำแม่สายก็รดให้เพิ่นหลายเลยค่ะ รดน้ำให้แกลบเพิ่นเปียกๆเลย แม่สายก็รดน้ำให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วค่ะ แม่สายปลูกผักชีใส่เข่งมื้อนี้ก็เฮ็ดแบบง่ายๆค่ะ เรียบร้อยแล้วเพิ่นก็สิออกมาลักษณะแบบนี้ ปลูกผักชีใหม่ๆแม่สายก็ตั้งเพิ่นไว้ในร่มก่อนค่ะ เดี๋ยวพอผักชีเพิ่นงอกเป็นต้นขึ้นมาให้ต้นเพิ่นแข็งแรงแม่สายจั่งสิเอาเพิ่นไปตากแดดค่ะ ทีนี้ก็หลังจากที่แม่สายหว่านเพาะเม็ดผักชีได้เจ็ดมื้อแล้ว เพิ่นก็งอกเป็นต้นขึ้นมาแล้ว นี่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็งอกบ่ทันเบิด อันนี้คือเจ็ดมื้อเนาะค่ะ แม่สายก็ยกเข่งผักชีมาเจอแสงแดดรำไรก่อนค่ะ ตอนนี้ผักชีเพิ่นก็บ่ทันได้เจอแสงแดดจัด ที่นี่ก็ผ่านไปได้สิบห้ามื้อแล้วค่ะ ต้นผักชีเพิ่นก็เริ่มต้นใหญ่แล้ว นี่ค่ะ อันนี้คือสิบห้ามื้อเนาะค่ะ หลังจากมื้อนี้แม่สายก็สิยกเข่งผักชีไปตั้งไว้ในสวน ให้ต้นผักชีเพิ่นเจอแสงแดดโดยตรงค่ะ ต้นผักชีเพิ่นก็ยังมีงอกขึ้นมาเรื่อยๆอยู่ค่ะ นี่คือผักชีหรือว่าหอมป้อมอายุได้สิบห้ามื้อ หลังจากนั้นมาเนาะค่ะ นี่อายุผักชีเพิ่นก็ได้ยี่สิบห้ามื้อแล้ว แม่สายก็ได้ถอนไปเฮ็ดกับข้าวได้สองรอบแล้วค่ะ ต้นเพิ่นก็เริ่มใหญ่แล้ว มื้อนี้แม่สายก็สิมาถอนผักชีไปเฮ็ดกับข้าวอีก ปลูกผักชีใส่เข่งก็เหมาะสำหรับคนพื้นที่น้อยก็ปลูกได้ค่ะ ปลูกใส่เข่งก็ยกเคลื่อนย้ายง่าย เวลาเราอยากยกไปตั้งตรงนั้นตรงนี้ก็สะดวกสบายเนาะค่ะ ผักชีต้นเพิ่นก็บ่ทันใหญ่หลาย แต่ว่าใบเพิ่นหอมหอมค่ะ ผักปลอดสารกินแซ่บเลยค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนเนาะค่ะ ที่ติดตามที่รับชม ที่ให้กำลังใจค่ะ ฝากกดติดตามช่องแม่สายชอบปลูกแหน่เด้อค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ